เฮ้ย ตัวละหนึ่งบาทสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบเลยครับที่เพื่อนๆจะไปไม่ถึงเป้าหมายที่เพื่อนๆตั้งไว้ ไปเป็นไลฟ์โค้ชดีกว่า อืม ลอยขึ้นหนึ่งวิอะครับ นานขนาดไหนหนึ่งวิ อู้ลอยขึ้นอีกหนึ่งวิ เป็นยังไงล่ะครับสองวิ skill หนึ่งครั้ง ลอยไปสองวิ เอาเด้ ยาเอาผมเจ็บมาก แค่นั้นแหละ ก็แบบมิ่ง ทำไมอะครับ มิ่งทำไมอะครับ ทำไมต้องโกงด้วย สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไง ก็ไม่เปลี่ยน ดูดิ ผมเกือบกด flicker ไม่ได้ เกม ขอได้ไหม ไม่ได้อีกเอา เออ เดือดเลือดทีละร้อย ข้าน้อยขอคารวะ ฮ่องเต้ไทเฮา <laughs> ฮ่องเต้ไทเฮา ฮ่องเต้ไทเฮา และผมลงมาเลนล่างปุ๊บเลเวลสี่ปั๊บบวกเลย จบ เอาได้คลิปแค่ตัวเดียว โอ้น่าเบื่อว่ะแม่ง อันติมาแล้ว ไอ้ไข่ผ้าไหมไข่กันไก่ เจอคลิปในไฮไลท์อีกหนึ่งคลิป ต่อจากคลิปมูหลาดเมื่อตะกี้นี้ เป็นยังไงล่ะครับ อืม ไฮไลท์คนจีนมันทำง่ายขนาดนี้เลย แค่เล่นปิงชิลิงและทำ combo เมื่อตะกี้นี้ และควาดคิวของเพื่อนผมเอาไปโชว์แล้ว แล้วบอกว่าแบบโอ้โห ปิงชิลิงเปิดให้เพื่อนสวยๆ เป็น combo ที่ combo combo โคตรโกงไฮยาเตะกับปิงชิลิง combo กัน <laughs> เรียกยอด engagement แบบตึงๆ <laughs> เบื่อว่า อึดชิบหาย โอ้โหหลบป้อมโคตรโหด แล้วไงต่อ เฮ้ย เกือบได้ เอส เค ลำแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นน่ะ อย่างตึงอะครับ ลำอย่างตึง ไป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  เตรียมเลย เตรียมเลย สาม สอง หนึ่ง ปล่อยปลาชะโดกระแทกหัวไปเลย อืม ชิบหาย ไอเซเนลนี่แม่งจะไปทุกที่กับผมเลยหรือไงวะ ทุกที่ทั่วไทยมีแม่งอีกแล้ว ไม่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมแล้วมั้ง เอาดิ เคลียร์ดิ เคลียร์เคลียร์ยังไม่กล้า ซ่าจริงๆ สเปียร์ จะช่วยทำไมฮายา เกิดแล้วดิ ผมแบกขนาดเนี้ย เปิดให้สวยขนาดไหน ดักฟิก ไม่มีแข็ง แล้วดูดิ แล้วดู แล้วดู แรงจัด แรงจัด ตุ๊ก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  ตุ๊ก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  แม่งไอเลียวมะ มันเข้าบับแดงเรา ไป ขึ้น ขึ้นมา ดึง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  ดึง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  ดึงดึงดึง ดึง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  ดึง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  ฟากสวย ขอให้มีชีวิตรอดปลอดภัยเด้อ อืม เราคอมโบได้รอบเดียวเองนะนี่เกมเนี้ย ขอคอมโบได้ไหมอ่ะ เซนิวมันจะขัดความเจริญเราไปถึงวันพรุ่งนี้เลยหรือไงวะ เออ ตบแม่งเลย เอาเอาเอาจะแก๊งจะแก๊ง ฟาร์มดีๆไม่เป็นว่างั้น โจมตีมาดิโจมตี มีคนสั่งโจมตีแล้วโจมตีเร็ว เอา ยังไงดีครับ สักเลน แล้วผมเลือกเลนล่างเสมอแหละ ไป ขึ้นมา ขี่กบ ชิบหายแล้ว ใครอยู่อยู่ ผมไปก่อนแล้ว ปึ๊บ อุ้ย ไม่โดน อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ด้วย โอ้ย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  วิวแม่งเยอะ รีบตี สวย ยา เอ้ย เออ ตีอีก สวย ปล่อยแตก ปล่อยแตก เอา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  ไอ้นี่ลามปาม สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่ เพลงมันไม่ได้ออกมาจากทางนี้เหรอวะ งงวะ ไอเรียวมานี่นะ เริ่มตู่ตู่แล้ว เริ่มตู่ตู่แล้ว ไอ้การดักของแม่งเนี่ย ไอ้เสเหนียวอีกตัว มันจะพุ่งชนอะไรผมนักหนา ผมจะไปหาใครแม่งก็มาหาผมแข่งกัน แข่งเอาถ้วยหรือไง ดูดูดูมันทำ วิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็ว ฟาร์มดิเพื่อน บัฟฟงบัฟฟ้ามีไหม ฟึบมี เช็คพุ่ม โอ้โหแม่งลาได้ มันยากเหลือเกิน โอ้โห มุมไม่ได้ว่ะ ติด ติดติดตีดีดิดติดติดตีดีดิดตีดีดีดิดติดติด ดักครับ ไม่คืนนะครับ เข้าคีบครับ โอมีอาร์มต่อเลย เออ ติด ติดติดตีดีดิดติดติดตีดีดิดตีดีดีดิดตีดีดิด ปล่อยของเลย วันนี้แม่งต้องตาย ติดติดตีดีดิดติดติดตีดีดิดตีดีดีดิดตีดีดิด เอาชิบหาย ทีมเราโดน โอ้ my god คุณแรงครับ แต่ Mister Ninety Seven อย่างเราไม่เคยปล่อยให้โอกาสหลุดลอย ตีแม่งเลยป้อม สวก สวก โอ้มันจะจะจะว่าจะฟาร์มอีกสักวีแต่ว่าเพื่อนกด ulti ไม่ได้หมายถึง ulti อย่างนั้นโอ้แค่เหมือนกันนะมุมเนี่ยปล่อยปาชโด flicker ออก <laughs> โอ้ my god แม่งทั้งกองพลไม่ได้กินเนี่ย กองพันมาหมดอะกองพันมฤตยูสหพันธ์ชาชันชาติอะไรแม่ง รู้จักกองไหนมันมาหมดอะสี่กองห้ากอง กองผัก ดักครับ ดัก ดักได้สูงอะอยากได้สูงอะพรุ่งนี้เฟี้ยวไม่เห็น ไม่มี flicker แล้วไวโอเลตไม่โดนชน <laughs> โอ้โหระเบิดปาชโดเรา แตก ชิบหายเราเรียกไม่ได้ลำ โอเค เพนมาเก็บงาน แต่ว่าไง โอ้โหไม่ไหวเร็วมากดิโคตรแรงอะครับอุ้ย โคตรแรงอะเร็วมาอะไรวะน่า damage เวอร์ไปหรือเปล่า ไม่ให้แตกนะ ป้อมบนผมขอดื้อขออนุญาตเคลียร์ ขออนุญาตเคลียร์ใจกับทางคู่กรณีนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ใจไอเรียวมะ เองจะเฉิดฉายเกินไปละ ให้พี่เฉิดฉายบ้าง ขอญาตว่ะ ขอญาต ไปขี่ปลาชโดเนี่ยยังเลี้ยวอยู่ โยน ไม่มี flicker อีก โอ้ โอ้ โอ้ยน่าเบื่อว่ะแม่ง มี flicker ได้ไงวะ สวย หนีเว้ย ไม่มีคำว่าหนีอ่ะ ที่นี่ประเทศจีน หนีทำไม ไวโอมันฟรีวะดี ได้อยู่อ่ะ โอ้ดูเซเนลดี เฮ้ย แม่ง เกินไปเปล่าเซเนลเดี๋ยวให้เกาะโคตรเยอะอ่ะ เกาะเยอะไม่พอแม่งเพิ่มความอึดให้อีก คุ้มเลยทีเดียว คุ้มอะไรขนาดนั้นนะแล้วผมแบบรับ damage ไม่ไหวอะครับมึงแรงชิบหาย โอ้ยปลาชะโดผมเศร้าอะดิอย่างเงี้ย แล้วมันดูยังไงวะนะ เชื่อไหมเชื่อก็ขึ้นมา ไม่เชื่อวะเฮ้ย ตู้อะไรเนี่ย รอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอด มันน่ะไม่น่ารอด แม่งรอด อะไรวะทำไมรอเลี้ยวแรงจังวะ ทำไมรอเลี้ยวแรงจัง ฮายายังตีไม่เข้าเลยนะเงินเก้าพัน What the fuck งงวะอ๋อ แม่งโซนิกวูดเมกาเพนของทอยยังไม่ได้ โอ้โห อะไรวะ ผมไม่พอใจว่ะผมไม่พอใจ ผมจะขออนุญาตแจ้งนะครับอย่างเงี้ยผมขออนุญาตแจ้งเลยนะ ไม่พอใจว่ะไม่พอใจว่ะ แม่งขี้โกงว่ะขี้โกง ไปดิปาชโด ยิงแม่งเลยปาชโดวืดดิ ชิบหายเอ้ยบักห่ากินหัวแม่มึง เอ้ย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  สไลด์ยิงหมดเลยดิ หมดเราเนี่ยหมด เสียสองบุญเลงนอง แม่งเดินล่าสุดเมื่อไหร่วะ โอ้ my god แพ้อีกแล้ว แพ้อีกแล้ว <laughs> What the fuck Good night goodbye ครับสำหรับวันนี้สามทุ่มครึ่งแล้วนะ <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์ว่ะ